สวัสดีค่ะ เม็ดฝน เม็ดฝนแต่ยังไม่หมดเม็ดฝนนะ ถึงจะเป็นเดือนสุดท้ายแห่งฤดูฝนก็ตามนะคะ แต่เราก็จะอยู่กันแบบเม็ดฝนทุกวันทุกเวลานะคะ ขอบคุณทุกความอบอุ่น อบอวลไปด้วยความรักที่มีให้กับพี่ตาด้วยเช่นกันนะคะ วันกฐินดีงาม <laughs> รักนะคะ เปมะทุกท่านจริงๆเลย แล้วก็มาพบกันอีกที วันอะไรคะ ได้กดติดตามไว้หรือยัง กดติดตามนะ ถ้ากดติดตามบางครั้งมันก็ไม่ขึ้นนะคะ ก็ต้องกดเข้ามาดูทุกวันนะคะ ที่พุทธวจนะเรียล นะคะ จะได้เห็นทุกๆการเคลื่อนไหว ทุกๆการพัฒนาของวัดที่เราจะอยู่ด้วยกัน อยู่กับกุศลด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้พระอาจารย์ท่านเมตตาทำอะไร และพี่ตาทำอะไรให้กับพวกเราเป็นตัวแทนให้กับพวกเรามีอะไรบ้างนะคะ วันศุกร์ อีกกี่วัน วันนี้วันอะไร
วันอาทิตย์ครับ
จะบอกวันจันทร์นะเนี่ย <laughs> หลง ขอบคุณค่ะพี่เอ๋ค่ะ วันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส เรามีเวลาอีก4วัน เตรียมงานไว้ให้กับพวกเรา ดูสิ มีเวลาอีก4วัน พรุ่งนี้งานของมีคืออะไรคะ เก็บสาหร่าย พี่เอ๋
ครับ
เราก็ตามมา วันวันนึงจะไปมีอะไร อยากให้เม็ดฝนได้เห็นความเมตตาของพระอาจารย์ ตอนนี้ท่านก็ เย็นแล้วยังไม่หยุดแต่เพิ่งแสดงธรรมเสร็จท่านก็มาตรวจดูสระโบกขรณีนะคะ วัดนาป่าพง แม่ฝน มากราบพระอาจารย์ด้วยกันดีกว่า พระอาจารย์คะ
อืม ว่าไง
เตรียม <laughs> เสร็จจากกฐินก็ตอนนี้เตรียมงานวันดอกโกมุทบานค่ะ
อือฮึ
วันศุกร์นี้แล้วค่ะ
อืม อืมใช่
พระอาจารย์กับคณะสงฆ์ก็เมตตามากๆเลยมาช่วย
ๆอืมๆ <chuckles>
กันเตรียมในสิ่งที่ตาคิดแล้วก็จะเตรียมไว้ถวายในวันนั้นนะคะ
เออ อือฮึ อะฮะ อืมๆใช่
พระอาจารย์เดินตรวจเป็นยังไงคะ
ๆก็ดีก็ เรียบร้อย
เรียบร้อย พรุ่งนี้พระอาจารย์มีบอกว่า
อือฮึ <chuckles>
จัดการสาหร่ายต่อ
เออ เดี๋ยว
มหาศาล
เดี๋ยวจัดการสาหร่ายเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยแต่ก็เอาออกไปเยอะมากแล้วนะเนี่ยนี่ถือว่าโล่งมากแล้ว
ค่ะ
อืม ก็ ดีน่าจะ
ค่ะ
เรียบร้อยด้วยดีนะ
ค่ะ
งานวัน โกมุทนะ
วันดอกโกมุทบานค่ะ
เออ วันดอกโกมุทบาน
ผู้ติดตามใหม่อาจจะไม่ทราบ พระอาจารย์เมตตาบอกไป
อือฮึ <coughs> อ๋อมีบางคนถามก็เลยเป็น บอกว่าเป็นวันที่ ครบ4เดือนแห่งฤดูฝนที่พุทธเจ้าทรงตรัสอันเป็นวัน ที่ดอกโกมุทบานก็คือดอกบัวแดงนะ แล้วพระศาสดาก็บอกว่า ท่านพูดตั้งแต่ช่วงวันปวารณานะ ว่าให้ภิกขุเนี่ยทำความเพียรให้ยิ่งกว่าประมาณและพระองค์ก็จะคอย หมู่ภิกขุอยู่ที่ เมืองสาวัตถีหรือว่าที่ ป่ามหาวันบ้างหรือที่ไหนที่พระองค์นัดหมายกับภิกขุ ก็เลย เป็น เหมือนอริยประเพณีว่าเมื่อออกพรรษาแล้วครบเดือนหนึ่งเนี่ย หมู่ภิกขุก็จะพากันไปกราบพระศาสดาก็เลยเป็นวันที่เราพยายามที่จะ รักษาตรงนี้ไว้และพระองค์ก็ จะ บอก เหตุปัจจัยของการมารวมกันตรงนี้ว่า มีหมู่ภิกขุที่เป็นตั้งแต่อรหันต์อนาคา สกทาคาโสดาบันและผู้ที่กำลังเดินมรรค นะ ก็คืออันนี้จะเห็นความแตกต่างของระหว่างวันสาวกานังสันนิปาโต กับ วันประชุม แบบนี้ นะในวันสาวกานังเนี่ยจะมีครั้งเดียวแล้วก็เป็นอรหันต์ขีณาสพทั้งหมดนะ 1,250 รูปแต่อันเนี้ย จะมีภิกขุตั้งแต่อรหันต์ไล่มาจนถึงผู้ที่กำลังเดินมรรคนะ นี่ก็คือความแตกต่างนิดนึงแต่ก็เป็นวันที่ พระผู้มีพระภาคได้ทรงนัดแนะนัดหมายกับภิกขุเพื่อให้หมู่ภิกขุเนี่ยเร่งความเพียรให้ยิ่งกว่าประมาณแล้วก็ค่อยไปพบกันนะณที่นั้นที่นี้ที่พระองค์ได้ทรงนัดหมายนะ นี่ก็เป็นที่มาที่ไปของวัน ดอกโกมุทบานนะเพื่อเราได้ทราบ นะแล้วก็ต้องขออนุโมทนากับทุกๆจาคะสัมปทานะที่พวกเราได้ ทำมาที่บัญชีของวัดนาป่าพงนะ แล้วก็ขอให้เราตั้งจิตให้ถูกต้องคือละความตระหนี่เป็นมลทินและก็ขอให้ได้ทั้งผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้ทุกประการนะสาธุ
อิ่มเอมใจไหมคะ ก็พอจะได้ทราบโดยสังเขปนะคะว่าวันดอกโกมุทบานคืออะไร ดอกโกมุทก็คือดอกบัวสีแดงนะคะ คงจะสวยมากเลยนะในสมัยพุทธกาล เราคง ไม่เคยได้เห็นใช่ไหม แต่เรามีแล้วนะคะที่วัดนาป่าพงก็เรียนเชิญนะคะ วันศุกร์นี้ที่จะถึงนะคะ วันศุกร์ที่ 15 นี้นะคะ มาพบกันที่สระโบกขรณีนะคะ เรามีดอกโกมุทสีแดงนะคะ บานรอทุกท่านอยู่นะคะ ก็มาพบกัน รักนะคะ จะรออะไรจริงไหม อนุโมทนากับทุกท่านค่ะ